สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้พามาดูสวนทุเรียนจังหวัดระยองนะคะ ทุเรียนแปลงนี้พื้นที่ สามสิบ ไร่นะคะ ขายอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาท อ่า อยู่ตำบลกะเฉดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ พื้นที่ติดถนนลาดยาง ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้าง มีบ้านพักคนงานหนึ่งหลัง อันนี้นะคะเป็นต้นทุเรียนในสวนนะคะ อายุเจ็ดปี อายุเจ็ดปีอันนี้ทั้งหมดเขาบอกว่า สิบสอง ไร่นะคะ อ่า ประมาณ สองร้อย กว่าต้น สองร้อยสามสิบ ต้นนะคะ สองร้อยสามสิบ ต้น ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ที่เห็นตรงนั้นนะคะ เป็นบ้านพักนะคะ บ้านพักให้คนงานอยู่ คนที่ดูแลสวนนะคะ อันนี้เป็นภาพมุมสูง ต้นทุเรียนสวยค่ะ ไอ อันนี้สวยมากเลย เจ็ดปีนะคะ สองร้อยกว่าต้น ดูแลต่อง่ายนะคะ ต้นสมบูรณ์แบบมาก หมดฝนนี้ก็ทำดอกได้แล้วนะคะ ด้านหน้าตรงนั้นเป็นทุเรียนประมาณห้า ห้าไร่นะคะ ห้าไร่ทุเรียนหนึ่งปี จำนวนห้าไร่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะคะ หนึ่งร้อยต้น ตรงนี้เป็นทางที่วิ่งในสวนนะคะ เป็นทางในพื้นที่ของเราเองวิ่งในสวน แล้วก็ด้านหน้าตรงนั้นนะคะ ที่เราเห็นติดกับสวนยางตรงนั้นเป็นทางลาดยางนะคะ อยู่ด้านหน้าพื้นที่ เป็นทางลาดยางหน้ากว้างเลยนะคะ หน้ากว้างตั้งแต่มุมนู้น มุมทุเรียนอันนู้นเลยนะคะ ไปถึงอีกมุมหนึ่ง อันนี้เรามองกลับมาภายในสวนจะเห็นเป็นบ้านพัก แล้วก็สวนทุเรียนเรามองไปเห็นวิวเขานะคะ บรรยากาศดี เวลาฝนตกนะคะ บรรยากาศจะดีมาก อากาศจะ จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่อากาศดีมากๆ แล้วก็มีทั้งผลผลิตทางพืชผลผลไม้ดินดีอากาศดี แล้วก็มีอุตสาหกรรม มีแหล่งท่องเที่ยวทะเลน้ำตกนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อในพื้นที่นะคะ เอาไว้ใช้น้ำสำหรับรดน้ำทุเรียน แล้วก็มีพื้นที่ว่างนะคะ ที่เขากำลังจะปรับ กำลังจะปรับทำสวนนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ที่แปลงนี้ตามข้อมูลที่ระบุมาแล้วนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ อ่า ที่ดินแปลงกะเฉดนะคะ สวัสดีค่ะ
You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.